ทุติยวสสูตรว่าด้วยธรรมที่เป็นเหตุให้จิตตกอยู่ในอำนาจสูตรที่สองภิกษุทั้งหลายสารีบุตรประกอบด้วยธรรมเจ็ดประการย่อมทำจิตไว้ในอำนาจและไม่เป็นไปตามอำนาจของจิตธรรมเจ็ดประการอะไรบ้างคือในธรรมวินัยนี้สารีบุตรหนึ่งเป็นผู้ฉลาดในสมาธิ สองเป็นผู้ฉลาดในการเข้าสมาธิสามเป็นผู้ฉลาดในการให้สมาธิตั้งอยู่ได้สี่เป็นผู้ฉลาดในการออกจากสมาธิห้าเป็นผู้ฉลาดในความพร้อมแห่งสมาธิหกเป็นผู้ฉลาดในอารมณ์แห่งสมาธิเจ็ดเป็นผู้ฉลาดในอภินิหารแห่งสมาธิภิกษุทั้งหลายสารีบุตรประกอบด้วยธรรมเจ็ดประการนี้แลย่อมทำจิตไว้ในอำนาจและไม่เป็นไปตามอำนาจของจิต